นายวินัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ผุดไอเดียของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มอบให้แก่ลูกค้าเงินกู้ และลูกค้าเงินฝาก ลูกค้าเงินกู้ จะได้รับโครงการวินัยดีมีเงิน ลูกค้าที่ประวัติดีไม่มีค่าค้างชำระ จะได้รับเงินคืนเข้าบัญชี เป็นเงิน ห้าร้อย บาท สามารถกดรับสิทธิ์ได้ ภายในแอป MyMo และลูกค้าเงินฝาก จะได้รับแคมเปญออมสินดิจิทัลหนึ่งปี โดยเพิ่มรางวัลพิเศษ หนึ่งล้านบาท จำนวน ยี่สิบ รางวัล ทั้งนี้ต้องฝากสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปี ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อชิงเงินพิเศษสองครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่สอง ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า